ที่ปิดหน้าเนี่ยพอเห็น ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วย
ดูตั้งนานเอาจะไม่รู้เหรอตอนแรกเต้นเซียนมากเลยอ่ะ
เราอุตส่าห์หันมามอง
แต่รอให้ช่วยทำไมตอนแรกนี่เป็นแบบตัวจริงมาเองเลยนะ
เป็นมันแบบมา
แต่ ถ้าจบไม่ได้อ่ะน่าเกลียดมากเลยอ่ะยืนไม่ได้อ่ะ
ออกอาจจะแบบตัวแข็งนะ
เออลองอีกทีดิ
หนึ่งสองสาม
เออ
โอ๊ย
สงสารว่ะ
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะทำไมคะ
เหนื่อยไหม ไมเคิลนะไมเคิลต่างวะเนี่ย ไมเคิลต่างอ่ะ
ไมเคิลต่างไม่ใช่นะเราคือไมเคิล
เดี๋ยวนะ รอนอ่ะ
ตอนแตก
เดี๋ยวนะ ทำมาดีนะเขาทำมาดี เหมื
ไม่ได้ไม่ได้
อนไมเคิลตอนยังไม่ลอกสีอ่ะ
นะ
สีแท้สีแท้
สีแทนบ้าเนี่ยนี้ขาวแล้ว
ดูดี ไม่แต่เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พูดมาตั้งแต่แรกนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไมเคิลเลย
โอ้ยโดน
มันคือปูพื้นมาดีมากชาแนลอะไรอย่างดีมากเลยนะ reference Fashion เขาเป๊ะมาก
เป๊ะ
แล้วอะไรป้อ
เป๊ะเหมือนกันคือเห็นรองเท้าแล้วแบบโอ๊ยไมเคิล
มัน ไม่น่าไปเชื่อป้อตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชมรู้งี้น่าจะออกไปช้อปปิ้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้วนะที่ดู
เห็นรองเท้าแล้วแบบ
reference กันมาไม่น่าจะหลงเชื่อทำตามแล้วมาทำอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
พี่ tiew มันต่างตรงไหน
แล้วคนอื่นเขาจะมาแต่งตามอะไรกันยังไงนี่เราจะมาสอน mix and match ไง
อันนี้ก็คือแบบว่า ใช่อันนี้ก็ให้ดูว่าใน Style people เป็นแบบนี้ใช่ก็แบบ
อ๋อคนอื่นน่ะคิดเอาเองไอ้คิดเอาเองเขารอดูแกอยู่ไอ้คิดเอาเองงี้
สำหรับคนที่จะใส่ไปปาร์ตี้ไง
อ๋อ ปาร์ตี้ได
เรามีอีกคู่หนึ่งแบบนั้น
้ มีอีกคู่นึง
ใช่เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน
นี่ไหนลองดิ
แล้วพอดีเลยจะมีคนมาขอฉันหรือเปล่า
ก็ทำเองอะ ก็จะใส่ได้พอดี
ใส่แล้วมันต้อง
แล้ว ไม่แปลกใจเลยที่
ฉันถอดดีกว่าค่ะ
กะละมังมันรั่วเพราะแกน่ะเป็นอย่างนี้
บ้าพี่ tiew
เดินเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็หงายแล้วมันจะไม่รั่วได้ยังไงแล้วอ่ะนี่ก็คือแบบ Fashion รองเท้าสีเงินสนุกสนุกอย่าไปคิดมากจริงๆถ้าใครจะทำใส่เนี่ยก็สามารถเอาไปปาร์ตี้ได้นะหรือเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็อาจจะเอาวิธีนี้มาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้แต่ถ้าใครอยากใส่เป็น
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่ค่ะ
Fashion และอยากรู้ว่ามันจะใส่ยังไงเนี่ยง่ายๆก็คืออาจจะเป็นโทนสี ขาวดำกำลังดูว่าท่ามันขนาดนั้น เป็นโทนสีขาวดำง่ายๆแบบนี้มันก็จะ safe สีเงินก็จะเข้ากันง่ายแต่ถ้าใครอยากจะใส่สีเงินกับสีสีแล้วก็
Yeah yeah ใช่แล้ว
คุณโทรมาได้ที่ไม่ใช่
<laughs> คุณก็สามารถ
แล้วก็ใช่ อันนี้ก็ต้องไปศึกษากันนิดนึงนะมันแล้วแต่พวกของจุกจิกบนร่างกายอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
แต่วันนี้เราเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆในการ DIY
ใช่แล้วค่ะ
นั่นเองนะ เอาแหละแต่ว่าตอนนี้เราสองคนก็ยังไม่หมดแค่นี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
ยังไม่หมดค่ะถูกต้อง
เพราะเดี๋ยวเราจะไปเจอกับเราสองคนในสกู๊ปของ Canon อีกท้ายรายการเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนมันมีอะไรดีๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่นะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
คะแต่ว่าพูดถึง Canon แล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมกิจกรรมดีๆในวันที่ 16 มิถุนาทำไมโป้ถ้าคนอยากจะมา
16 เราจะมา เวิร์กช็อปกันใช่แล้ว
Workshop อย่าลืมเวิร์กช็อปอีกแล้ว ถ้าใครอยากจะมาเนี่ยต้องโทรมาก่อนนะฮัลโหลฮัลโหลก่อนโทรมาคุยกันก่อนว่า
ฮัลโหล เชลบอน
เอ้ยจะอะไรต้องทำไมอะไรยังไงบ้าง โทรมาที่เบอร์นี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกัน คือแบบอยากเจอเราอยากเจอนายมาก
ใช่แต่เธอไม่รู้จะอยากเจอเราหรือเปล่า
30คน ใช่ ไม่รู้ว่าถ้าอยากเอาเป็นว่าถ้าอยากมาก็โทรมาก่อนที่เบอร์นี้ละกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ใน Facebook ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใน Facebook cheezetvdiy อย่าลืมเข้าไปทักทายพูดคุยกับเราด้วยละกัน
ใช่แล้ว ถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
แต่วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณสุดๆเลยสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะคะพิมพ์ช็อป
ถูกต้องค่ะ
Chic and Easy DIY ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเข้าไปดูนะไหมพรมสวยเยอะมาก
ใช่แล้ว
ใช่ และที่สำคัญ Canon
เซลฟี่นะคะต้องขอขอบคุณอีกที
ใช่ค่ะปรินเตอร์อัจฉริยะนะคะ เครื่องจิ๋วพกไปได้เลย วันนี้เราก็ปริ้นออกมาให้ดูกันแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะอย่าลืมนะคะเวลาในการดูรายการเรา
ดูเรา cheeze TV DIY
เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง
ทางไหนคะป้อ
ทางช่อง Very True Vision 85
เย้เย้แต่วันนี้เราต้องไปก่อนแล้ว อย่าลืมดูสกู๊ปต่อละกัน
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทางช่อง True Vision 85
โอ้ยหลังจะหักมัน
เย้
เย
ก้ลับเข้าอยู่ในช่วงขอ้ง Canon Selfie นะคะ Special Scoop นะคะ
กลับมาเจอแล ว ใช่ ค่ะ
Canon Selfie CP 800 นั่นเองโอ้โห
แน่
เอ๊ะพี่ tiew ทำอะไรอยู่เอ่ยยุกยิกยุกยิกอยู่คนเดียว
อันไหนอยากเล่นกันละสิอยากเล่นกันละสิ
อะไรเนี่ยของเล่นเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะกำลังจะทำสมุดของเราสองคนไงป้อ
อ๋อจริงเหรอ
เนี่ยกำลังตกแต่งกันอยู่แต่ว่าถ้าใครอยากได้สมุดแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเรายังมีเวิร์กช็อปไงเวิร์กช็อปในวันที่
นี่ของหนูใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ
16 มิถุนายนนะคะเป็นวันเสาร์นะคะกับ Canon Selfie Creative DIY Workshop นั่นเอง
ถูกต้อง
เราจะมีสมุดอย่างนี้ให้ทุกคนด้วยนี่เอาไปเลย
เอาไปเลยในวันงานวันที่ 16 นี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปกับเรานะคะก็สามารถ
ใช่โป้ ค่ะ
หยิบโทรศัพท์ค่ะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ยังไงคะโทรหาโป้
อ๋อไม่ใช่โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ตืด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 ข้างล่างนี้
แจกเบอร์อีกแล้ว
ขอใช่แบบตืดตืดตืดข้างล่างนี้
แจกเบอร์ตลอดแจกเบอร์ตลอด
ถูกต้องไม่ได้หรอกเพราะว่าช่วงเนี้ยหนูไม่ค่อยฮอตละ
ไม่ค่อยฮอตหรอ
<laughs> ไม่ค่อยร้อนแล้วไง
แย่
เออช่วงนี้แบบทำไมคะ
อุ๊ยโป้ ไม่ได้แต่นี่ที่กำลังทำอยู่อ่ะมันจะงงมากเพราะว่า
อ่ะ
จะทำสมุดของเราสองคนแต่ไม่มีรูปเรามันไม่ได้ใช่ปะ
ถูกต้อง อ่าถูกต้อง
หน้าแบบนี้ต้องอยู่ข้างหน้าจะเอาไปซ่อนข้างในไม่ได
ถูกต้อง ไม่ได้้
ถ่ายรูปดีกว่า
ละได้ละ
เลิศมา
จากนั้น
เดี๋ยวเราจะปริ้นเลยนี่ทุกคนก็สามารถทำ สมุดแบบนี้ได้นะคะนี่รูปมาแล้วรูปมาแล้วนี่อันนี้เลือกไปหนึ่งนะคะรวดเร็วมาก
ถูกต้อง โอ้โหรวดเร็วทันใจมาก
นี่
ถ่ายปุ๊บเอาการ์ดออกมาเสียบปั๊บได้เลย
ใช่แล้วได้เลย
Talk to me, dance with me. No. Beep, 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 beep. There's a brand new
นี่มาแล้วค่ะเห็นไหม
โอ้โห สวยงามมาก
น่ารักมากตะกี้เพิ่งปริ้นออกมาเลยเดี๋ยวทำกันเลยดีกว่ากับหน้าปกนี้
ใช่ รวดเร็วจริงๆอะไรจ๊ะ
อ้าว อะไรอ่ะป้อ
ก็เห็นบอกว่าพี่ tiew มีบ้างหนูก็ไปปริ้นบ้างเพราะว่าหนูก็มีเครื่อง
ทำไมอ่ะ
Canon Selfie เหมือนกันสีดำ
แรงแล้ว
ที่พี่ tiew บอกให้ไปซื้อไง
อะไรนี่เรามาทำอุตส่าห์มาทำสมุดร่วมกันนะป้อนี่พี่ปริ้นแต่รูปป้อนะรูปคู่นะเพื่อเราเป็นสมุดใช้คู่กันแล้วนี่ดูตัวเองดูค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนเดียวเลยอ่ะ
รูปใหญ่ด้วยรูปใหญ่ด้วยขอบอก
ไปแอบถ่ายมาตอนไหนเนี่ยแรงมาก
ก็เมื่อกี้นี่แหละแป๊บเดียวเองช่วงที่พี่
ตายแล้วนี่เดี๋ยวจะหั่นรูปโป้ออกดีกว่าไม่เอาละ
tiew นั่น <laughs> หันถึงขนาดหันเลยเหรอ
หั่นเลยหั่นทิ้งเลย
อย่าเลยดีกว่าเสียใจนี่
น อันี่นี้ทำแบบว่าเหมือนเป็นกรอบรูปดีกว่า
Listen to me, talk to me, dance with me. No.
นี่นะคะ
เขาบอกว่าสายตาหนูเป็นสายตาที่สวยมากค่ะพี่ tiew กล้องกรุณาซูมค่ะ
นี่ชิด tv cheezetv น่ารักไหมน่ารักไหมนี่แต่วันนี้ทำย่อมๆไปก่อนเดี๋ยวเราไปทำเต็มๆกันในเวิร์กช็อปวันเสาร์ที่
เอ้ยเก๋
16 มิถุนาแน่นอนนะคะนี่
ถูกต้องค่ะ ถ้างั้นวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ Canon Selfie นะคะ
ใช่ค่ะ
CP 800 ค่ะ
ใช่สำหรับอุปกรณ์อย่างนี้นะคะที่เพิ่งปริ้นปุ๊บออกมาปั๊บเลยน่ะ
ถูกต้อง ใช สะดวกสบายนะคะเหมาะกับชีวิตประจำวันพวกเรามาก
ใช่ค่ะวันนี้ tiew กับโป้ต้องไปก่อนนะคะแล้วเจอกันวันเวิร์กช็อปค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
It's getting late, I don't wanna get on. It's time to wake up, it's time to come along. And I put on my best dress, say yes to this song. Just turn on your box, I will beg you to you.